นี่ค่ะอันนี้คือนินไอยรานะคะ กำลังสวยเลยนินไอยราเขาจะเป็นไม้แบบใบ ยาวนะคะแต่ว่าสะโพกกว้าง นี่นะคะ นินไอยรา อันนี้ก็เป็นพรหลวงพ่อโตตอนแบบกัดสีเต็มๆนะคะจะเป็นชมพูเข้มเลยแล้วก็กระดูกดำนะคะ ใบแข็งมากอันนี้เป็นนายดอกรักนะคะตับวีรชนสายพันธุ์นี้หายากแล้วนะคะแล้วก็จะกัดสีช้านิดนึงปกติตอนเด็กก็จะขาวมาเลย สายพระเนตรนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ต้นละ50 บาทโตขึ้นจะกัดเป็นโทนสีแดงนะคะอันนี้ ตอนเด็กเขียวเลยอันนี้มหาชัยนะคะก็จะอยู่ที่ต้นละ50นะคะอันนี้เป็นไม้ป้ายนะคะนายท้องเหม็นนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละ35เป็นตับวีรชนใบผิวเลยนะคะต่อไปอันนี้เป็นพรหมพิมานนะคะก็จะอยู่ที่35 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะด่างดีมากต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะเมืองเกาะเกร็ด ก็เป็นไม้ rare item อีกหนึ่งชนิดนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะก็จะอยู่ที่35อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ออกแนวใบยาวต้นนี้เป็นตับวีรชนชื่อว่านายเมืองนะคะนายเมืองจะอยู่ตับเดียวกับนายท้องเหม็นเลยสำหรับอันนี้นายเมืองก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่เลยเดี๋ยวหนูพาไปชมนายท้องเหม็นต่อนะคะสีก็จะสวยมากเลยก่อไปเรื่อยเลยค่ะนี่ค่ะอันนี้นายท้องเหม็น สีสวยมากนะคะอันนี้จะออกโทนแดง อันนี้ได้2สายพันธุ์นะคะได้ปาดอโยธยาด้วยแล้วก็ได้คุณหญิงด้วยนะคะอันนี้ขออยู่ที่80นะคะแพ็คคู่ค่ะอันนี้เป็นไม้เก่าไม่มีชื่อรหัสขอไข่นะคะขออยู่ที่50นี่แล้วหนูก็มีต้นใหญ่มาแบ่งด้วยเผื่อใครสนใจเดี๋ยวเอาให้ชมนะคะอันนี้จะเป็นพรสวรรค์นะคะพรสวรรค์ให้ไปอยู่ที่ต้นละ70นะคะออกสีชมพูเข้มๆหน่อยนะคะอันนี้ลูกไม้หูยกตอนเด็กๆนี่คือเปิดนะคะแต่เวลาโตขึ้นจะกัดเต็มแบบนี้เลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่90นะคะต้นนี้เป็นไม้เก่าใบยาวนะคะไม่มีชื่ออันนี้ขอรหัส เป็นงองูแล้วกันค่ะขออยู่ที่60นะคะได้2ต้นคู่ด้วยอันนี้ออกใบหอกค่ะเป็นลูกไม้นะคะขอเป็น อันนี้ขอเป็นเบอร์0แล้วกันอันนี้ขออยู่ที่80นะคะต้นแข็งมาก2ต้นคู่ค่ะ สีสวยอันนี้กอใหญ่มากบอเก่านะคะ เป็นฟอร์มกอมาเลยกระถาง6นิ้วนะคะอันนี้ขออยู่ที่150นะคะมีให้เลือกทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยนะคะวันนี้ ลูกไม้ค่ะเป็นโทนเข้มๆใบหอกนะคะดำแดงอันนี้ให้ไปอยู่ที่ขอ ให้ไป90 บาทนะคะ เหมือนกำลังจะออกดอกเลยนะคะ เมืองใหม่ค่ะต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะ เมืองใหม่บอนใบแข็งค่ะ ออกแดงๆเลย เอาเขาจะเป็นบอนใบกลมนะคะต้นนี้เป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันกับลูกไม้สีลุงๆนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่60นะคะแพ็คคู่ อ้อมกอดขุนเขานะคะต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะ หายากแล้วนะคะ อ้อมกอดขุนเขา อันนี้กัดแดงมาแล้ว อันนี้ก็2สายพันธุ์ทศกัณฐ์หน้าทองมากับราศีมีนนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่90นะคะ อันนี้จะเป็น จันฉายนะคะ จันฉายต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะ สีแบบเต็มแล้วนะคะ ใบไทยเลย หมอจินดานะคะ ต้นนี้ขอ50สีจะออกโทนชมพูนะคะ หลวงปู่ทิมต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะ หลวงปู่ทิม อันนี้กำปั่นทองนะคะ ต้นนี้ขอ50ด่างด้วยกัดด้วยค่ะ อันนี้แพ็คคู่กันมานะคะ อันนี้เบอร์11ขอ50นะคะฉัตรธินกรต้นนี้สวยมาก ขอเป็นฉัตรธินกรเบอร์20ละกัน ต้นนี้ขอ60ค่ะ อันนี้จำชื่อไม่ได้เป็นไม้ใบไทยใบใหญ่ๆ ขอเบอร์10ละกันต้นละ80บาทค่ะ อันนี้จะเป็นมหาชนกนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะ เป็นไม้เก่าหายากแล้ว เส้นเขาจะแบบชัดเลยนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ขาวไซส์4นิ้วนะคะ อันนี้จะอยู่ที่50นะคะ วันนี้ก็มีให้เลือกหลายไซส์เลยสำหรับหลวงปู่ขาวนะคะ แล้วก็กัดสีกันมาแล้วด้วย อันนี้ออกเหลืองส้มใบไทย สีสวยมาก เส้นเหมือนจะเส้นเข้มดำเลย อันนี้ให้ไปอยู่ที่70อันนี้เบอร์9ค่ะ ขออยู่ที่60แพ็คคู่2สายพันธุ์เหมือนกัน เทพพบุตรนะคะ อันนี้ใบกลมขออยู่ที่80นะคะ ร่ำรวยนะคะ มากับอันนี้เป็นเบญจภาคีเป็นไม้เหลืองเริ่มกัดแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่70นะคะ ม่วงจรัสสกุลกับลูกไม้นะคะ อันนี้ขอ100บาท ม่วงจรัสสกุลก็เป็นหนึ่งในไม้โทนม่วงบอนเก่านะคะ อันนี้เป็นทองพันช่างนะคะ ทองพันช่างขอต้นนี้50นะคะ ได้ลูกไม้ไปด้วยโคนต้น ทองพันช่างสีจะออกเส้นส้มๆนะ ต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์หน้าทองแผงนะคะกำลังออกดอกแล้วก็มีผ่าซ่อนแก้วด้วย ขอ100บาทนะคะ กระถาง6นิ้ว เทพอมรินทร์นะคะ อมรินทร์อันนี้ให้ไปอยู่ที่ ให้ขอ70นะคะ จะกัดสีได้ทั้งใบเลยสีชมพูนะคะ อันนี้ก็2สายพันธุ์นะคะ ทองประกายแสดด้วย แล้วก็หลวงปู่ขาวด้วยนะคะ ขออยู่ที่100บาทแพ็คคู่กันไปเลยนะคะ ต้นนี้เป็นม่วงมหาการนะคะ ขออยู่ที่ 100อันนี้กระถาง6นิ้วนะคะใบใหญ่มากและสีแจ่มมากนะคะ ต้นนี้เป็นนางรากสดเทวีนะคะตับนางสงกรานต์อันนี้คือแบบหน้าที่ป้ายชัดมากขออยู่ที่100 บาทนะคะองคุลีมานนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละ40 บาทเป็นไม้ที่กัดหน้าแล้วด้วยนะคะใบแข็งเป๊ะเลยอันนี้เป็นตะวันชิงภพนะคะขออยู่ที่50อันนี้เขาจะเป็นไม้โทนเข้มนะคะสังเกตจะออกดำน้ำตาลเลยเป็นไม้เข้มๆมืดๆใบแข็งนะคะองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60เป็นไม้ใบไทยนะคะหลอดใหม่มาแล้วนี่อันนี้เป็นเหลืองชมพูนะคะขออยู่ที่90ใบใหญ่มากแล้วสียังแจ่มเลยนะคะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิแต่เหมือนจะแผงใบยาวเลยอันนี้ขอ40นะคะพอหลวงพ่อโตไซส์4นิ้วมีต้นเดียวนะคะอันนี้ขอ100 บาทนะคะต้นนี้เป็นสาวโพธารามที่เขาจะกัดเรียบร้อยแล้วนะคะมีหน่อแล้วด้วยกระถาง6อันนี้อยู่ที่120 บาท เอาไปตั้งได้เลยนะคะสวยมาก ต้นนี้เป็นเมืองพิจิตรแผงนะคะขออยู่ที่35นะคะเท้ากระบินพรมนะคะอันนี้ไม้ป้ายบอนเก่า ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ60นะคะเท้ากระบินพรมทองประกายแสดนะคะอันนี้ออกสีแสดๆส้มๆให้ไป80นะคะกระถางนี้6นิ้วนะคะต้นนี้เป็นเศรษฐีนวโกฏนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่60สีออกชมพูนะคะต้นนี้เป็นสะเก็ดดาวขออยู่ที่70สะเก็ดดาวนี่ไม้ใบใหญ่แล้วก็มีจุดๆขึ้นด้วยนะคะบนพื้นใบสีแดงอันนี้เป็นเดสตินี่นะคะเป็นตัวแผง อันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะต้นนี้สีหวานมากรัชโลธรนะคะขออยู่ที่100 บาท นี่ อันนี้เบอร์6ค่ะเป็นลูกไม้อันนี้ขออยู่ที่50นะคะ อันนี้เม็ดขาวแปลกสวยมากเลย แล้วก็อันนี้โทนเข้มๆสองฝั่งโขงนะคะอันนี้อยู่ที่100 บาทเขาจะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ อันนี้เหลืองเชียวสวยมากเหลืองมณีรัตน์เม็ดจะใหญ่เลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่90 บาทนะคะเหลืองมณีรัตน์ต้นนี้ ใบหนาใบแข็งนะคะ อันนี้ชอบนอกตู้นะคะสีจะสดแล้วก็ใบแข็งหนาเลยต้นนี้เป็นแสนคำเมืองนะคะแสนคำเมืองใบไทย อันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะนี่อันนี้ก็สวยนะคะ เทพประสิทธิ์อันนี้ขอ60นะคะอันนี้เป็นราหูล้อมเพชรนะคะราหูล้อมเพชรอันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นท่าจีนนะคะ40ออกโทนแดงนะคะท่าจีนอันนี้เป็น เป็นลูกไม้นะคะ น่าจะผสมมาจากไก่ใบใหญ่เลย อันนี้ให้ไป50ขอเป็นเบอร์5นะคะ ลูกไม้เบอร์5กัดสีแล้วค่ะ อันนี้ลูกไม้ค่ะเบอร์3นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะ เม็ดจะถี่มาก นี่ ลายสวยค่ะ อันนี้ลูกไม้กลมใบใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้ขอ100 บาท ใบเบ้อเร่อเลย ตอนห่ออาจจะมีใบงอนิดนึงนะคะ ต้นนี้ใบใหญ่มาก ต้นนี้ชื่อว่าดุสิตธานีนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ ขอเป็นเบอร์1นะคะ ออกโทนแดง อันนี้ให้ไปอยู่ที่50นะคะ ใบแข็งเป๊ะเลยอันนี้ เท้ารำไพค่ะ อันนี้ใบเดียวสวยเลย เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่40นี่ก็เป็นนอกตู้ด้วย อันนี้ขาวลายเขียวเส้นสวยมาก อันนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะ อันนี้ขอเป็น ขาวลายเขียวนะคะ ถ้าใครชอบ ฟ้าสางนะคะ อันนี้ต้นละ50อันนี้ก็จะเป็นเปิดๆนะคะ ต้นนี้คือลูกไม้นะคะ ผสมมาค่ะ อันนี้ผสมสาวารินมา กระดูกชัดกระดูกสวย แล้วสีสวยมาก ใบแข็งเป๊ะเลย อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เป็น มีชื่อว่าพรมคีรี เป็นไม้โทนชมพูทั้งใบค่ะ ชมพูอ่อนชมพูเข้มหลายโทนเลยนะคะ ในใบเดียวกัน อันนี้ขออยู่ที่40นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะ ป้ายด้วย อันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์ แต่ว่าเขาจะแผงนะคะ เป็นแผงแบบใบเรียวยาว ได้2ต้นเลยในกระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่50ตัวแผงนะคะ